เรามาดูเรื่องของคุณภาพอากาศ เราดูซิว่าตอนนี้ในเมืองนี้เรามีปัญหาเรื่องมลภาวะต่างๆ เรื่องฝุ่นละออง เรื่องก๊าซพิษที่เกิดจากการจราจร เช่นไนโตรเจนออกไซด์ พูดถึงเรื่องก๊าซประเภทคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ฝุ่นละออง แล้วเวลาเราพูดถึงการที่เราจะมาพัฒนาโครงการขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นรูปแบบเดิมที่เราทำกันมาเนี่ย เราเนี่ยไปเพิ่มให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เป็นมลภาวะที่พูดในเรื่องอากาศเนี่ยมันแย่ลง เพราะว่ากิจกรรมที่เราเกิดขึ้นภายในโครงการ ไม่ว่าจะเรื่องของการจราจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรามีเครื่องจักรอุปกรณ์ภายในอาคารเพื่ออำนวยความสะดวกเราเนี่ยล้วนแล้วแต่ปล่อยสิ่งที่มันปล่อยออกมา บางทีมันไปเพิ่มไอ้มลพิษในอากาศ เราจะทำยังไงกับมัน เดิมเราไม่สนใจอากาศที่เราบอกเป็นอากาศที่ต้องระบายทิ้ง ขอให้ระบายทิ้งออกจากอาคารก็พอแล้ว วันนี้ก็คือถ้าเราบอกว่าเราไปนั่งออกแบบภูมิอากาศ เอาเรามาดูว่าเรื่องแรกที่เราพูดถึงเรื่องของมลภาวะ ของอากาศ มันเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะตั้งโจทย์ใหม่ เดิมเราตั้งโจทย์ว่าเมื่อไหร่เราไปก่อสร้างอาคาร แค่ว่าเราไม่ทำให้เกิดอากาศเสีย หรือว่าทิ้งอากาศเสียที่ไปรบกวนคนอื่น อันนี้ถือว่าพอละ ถือว่าโอเค ใช้ได้ แต่ถ้าเราตั้งโจทย์ใหม่ว่าไม่ใช่ละ แค่นี้ไม่พอละ เป็นว่าเมื่อไหร่ที่เราก่อสร้างอาคารขึ้นมาใหม่เนี่ย ในโครงการเองตัวอาคารเองเนี่ยมันจะช่วยบำบัดอากาศ ทำให้อากาศดีขึ้น คิดในแนวนี้เราพยายามหา solution อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะอยู่เป็นองค์ประกอบภายในอาคารให้มันทำอย่างทำฟังก์ชันนี้ได้ถามถามว่าเป็นไปได้ไหมลองมาคิดแนวนี้กันดูนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเราพูดถึงว่าถ้าเรามองภาพนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างในในโครงการเราที่จะช่วยบำบัดอากาศได้เรื่องแรกก็คือว่าเมื่อเราวางผังเรื่องของอาคารเนี่ย เรื่องแบบง่ายที่สุดเบสิกที่สุดพื้นฐานที่สุดเนี่ยที่ควรจะต้องคิดก็คือเรื่องของ การถ่ายเทอากาศ บางคนเนี่ยลืมเรื่องพื้นฐานมากเลยคือพื้นฐานทางด้านเรื่องของการออกแบบอาคารเนี่ยทางด้านสถาปัตยกรรมเนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องของทิศทางของอาคาร พูดถึงทิศทางอาคารนี่คือคำว่า orientation นะครับ ไอ้ทิศทางของอาคารเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญและเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากกับเรื่องของการระบายอากาศ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าหลายๆอาคารเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ เมื่อออกแบบก่อสร้างอาคารขึ้นมาแล้วอาคารเนี่ยบังลม ขวางลมหรือทำให้เกิดลมวนหรือว่ามีจุดอับของอากาศเนี่ยภายในโครงการ เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบพื้นๆ แต่ว่าสร้างปัญหาอยู่ทั่วไปนะครับเรียกว่าส่วนใหญ่เลยก็ได้นะครับ ที่มีพื้นที่อับลมภายในอาคารพื้นที่อับลมเนี่ยผมขยายความนิดนึงคือการการการถ่ายเทอากาศไม่ดีเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณภาพอากาศเนี่ยมันไม่ดีสังเกตไหมครับไอ้ช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันวิกฤตเนี่ยถ้าเราดูไปในกรุงเทพมหานครเนี่ย เราจะพบว่าจุดที่มันวิกฤตที่สุดคือจุดที่อากาศเนี่ยหยุดหยุดนิ่ง คืออับลมโดยเฉพาะยิ่งทำไมมันมันมีปัญหามากในหน้าหนาว นอกจากว่ามีการเผาป่ามากแล้วเนี่ยยังยังมีปัญหาว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะกดวันนั้นที่ไฟไหม้ที่กิ่งแก้ว นะครับ ก็จะเห็นว่าเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยที่ควันมันลอยต่ำก็เพราะว่า มันมันตอนเช้าอากาศเย็น อากาศเย็นมันจะกด ทำให้มลภาวะเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำ มันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การที่อากาศมันอับเนี่ย เหมือนกับว่าเดิมเนี่ยสมมติว่าเรามีมลภาวะอยู่จำนวนหนึ่ง ถ้าอากาศอับว่าไอ้มลภาวะเดิมก็ยังอยู่ แต่มันจะมีมลภาวะใหม่ที่เขามาเติมอีก มันเป็นการสะสมขึ้นสู่จุดที่เรียกว่าวิกฤต ไอ้นี่เป็นเรื่องแบบง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องลงทุนไม่ได้ใช้เงินไม่ได้อะไร อยู่ที่วิธีคิดความใส่ใจในเรื่องของการวางผังอาคาร มีความเข้าใจให้ความสำคัญเรื่องการถ่ายเทอากาศที่ดีเท่านั้นเอง แต่เป็นเรื่องที่คนพลาดมากที่สุด แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญ หลายๆโครงการที่ตอนนี้เหมือนกับวางผังก็ผมก็ต้องคอยเตือนอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ทุกคนว่า ให้มองเรื่อง ทิศทางลมมันพลาดอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ต้องตอกย้ำว่าไอ้เรื่องง่ายๆแบบนี้ อันที่หนึ่งคือไม่ควรจะพลาด เรื่องที่สองนะครับ เรามองไปสิครับว่า เราจะมีอะไรที่ช่วยบำบัดอากาศได้บ้าง ถ้าการไหลเวียนอากาศดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะจัดเตรียมถัดไปก็คือว่า ต้นไม้ พืช พืชเป็นอะไรที่ช่วยในการบำบัดอากาศ พิสูจน์กันมาหมดแล้ว มีผลงานวิจัย มีการทำ simulation วิเคราะห์หมดเลยนะครับ ว่าเทียบกับว่าสภาพเดิมที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีพืช กับสภาพที่มีพืชกับมีต้นไม้แล้วเนี่ยคุณภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหมดเลย ก็ยังต้องมีความเข้าใจเพิ่มเติม ในเรื่องของการวางผังต้นไม้ เราต้องจัดต้นไม้ให้ไม่บังลม คือบางครั้งเนี่ยถ้า landscape ในเรื่องความสวยงามอย่างเดียว วางแนวต้นไม้ไปแล้วแนวต้นไม้บังลม อันเนี้ยก็จะทำให้เกิดอากาศอับ ตรงบริเวณนั้นไอ้เรื่องมลภาวะก็จะขึ้นทันที เวลาเขาทำ simulation เนี่ยถ้าต้นไม้จัดไม่ถูกต้องแล้วบังลมจุดอับเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นสีแดงเลย แต่ถ้าไหลเวียนดีเป็นสีเขียวเลย ก็คือดี คือคุณภาพอากาศจะดี แล้วก็พร้อมกับถ้ามีต้นไม้ช่วยกันบำบัด เลือกพันธุ์พืชพันธุ์ต้นไม้ที่ช่วยในการบำบัดอากาศ อันนี้ได้ผลดี และเป็นสิ่งที่ควรจะทำ แล้วก็วางในแนวนี้มันมีเหตุผลสนับสนุนในการวางต้นไม้อย่างมีเหตุผล ไม่ได้วางแต่เพื่อความสวยงามอย่างเดียว วิวัฒนาการในเรื่องของการทำภูมิสถาปัตย์ในวันนี้ ก็คือทำเป็นคำว่าหลาย layer นะครับ layer ทางราบ layer ทางตั้งนะครับ อันนี้คงไม่ขยายความมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าบางว่ามันมีมิติในเรื่องของการออกแบบทางด้านภูมิสถาปัตยกรรมสมัยนี้ นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนไม่ให้ความสำคัญ แต่วันนี้ผมว่า มันเปลี่ยนไปแล้วนะ ถ้าถ้าใครยังไม่คิดแบบนี้ ผมว่าต้องไปศึกษาเพิ่มเติม วันนี้ภูมิสถาปนิกที่ผมเคยเจอรุ่นใหม่ๆ ที่เข้าใจเรื่องพวกนี้มาแนวนี้หมดแล้วนะครับ มาแนวประเภทที่เรียกว่าวางผังต้นไม้ โดยในเรื่องของการบำบัดอากาศ และถ้าทำได้ดีไม่บังลม แล้วก็สามารถที่จะมาบำบัดอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือเรื่องที่สองที่ควรจะต้องทำ อย่าลืมนะครับ มีมิติทั้งแนวราบและก็แนวตั้ง